สวัสดีค่ะป้าจ้อนมีสารค่ะ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
สารจากพลีเอเดียนอัคทูเรียนนะคะ เมล็ดดาวที่ตื่นขึ้น มองเห็นความจริง มองด้วยหัวใจของคุณ จะมีสักกี่คนที่นี่ ที่ได้ติดต่อกันหลายเชื้อชาติ ในกาแล็กซี่ เรากำลังทำงานร่วมกับ ดวงอาทิตย์ของคุณและตัวคุณเอง ส่งผลกระทบกับตัวคุณและมนุษย์บนโลกนี้ พลังงานและแสงที่กระทบร่างกาย จะเป็นประโยชน์มากที่สุด คุณจะรู้สึกว่าร่างกายเป็นรากฐานของโลกแม่ไกอา ร่างกายของคุณจะเปิดรับพลังงาน จากสิ่งมีชีวิตอื่น ที่ทำให้รู้จักร่างกายคุณได้มากขึ้น แสงสว่างของเราจะส่งผลกระทบต่อผู้ที่ยังหลับอยู่ เราหวังว่า จะปลุกคนหลับให้ตื่นมากขึ้นด้วยแสงสว่างที่ดีที่สุด แนะนำให้คุณปล่อยให้ ตัวเองโดนแสงให้มากขึ้น ให้กระทบกับร่างกายของคุณ ขอให้คุณตระหนักถึงแสงอาทิตย์ ตระหนักถึงดวงดาว ตระหนักถึงดวงจันทร์ที่กระทบคุณ การช่วยเหลือการสนับสนุนจะถึงคุณอัตโนมัติ เพียงคุณยอมเปิดรับด้วยหัวใจ โดยไม่ต้องแสวงหา พลังงานที่ทรงพลังจะมาจากทุกทิศทุกทาง เชื่อมต่อกับคุณ คุณจะรับรู้ความเป็นจริงทางกายภาพ ที่เป็นทางจิตวิญญาณอย่างแท้จริง ที่เป็นพื้นฐานแสดงถึงความรักจากซอส และความเป็นซอสของคุณ การเป็นแสงสว่างของคุณ หัวใจส่องสว่าง กายคริสตัล กายแสงของคุณ โลกกายอาของคุณ กลายเป็นหนึ่งเดียวกับจิตวิญญาณของคุณ หนึ่งเดียวกับพระเจ้าของคุณ เราทุกคนต่างเป็นผู้มาเยือน เราแค่ผ่านมาทางนี้ เพื่อสังเกต เรียนรู้ เติบโต และรัก แล้วเราก็กลับบ้าน ขอบคุณค่ะ